ตั๊กบงกชเผยภาพไร่เบญจรงคกุลยิ่งใหญ่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา หลังจากที่เคยเผยภาพไร่เบญจรงคกุลตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เป็นพื้นที่โล่งกว้างจนเริ่มเขียวขจีเป็นป่าใหญ่ล่าสุดนางเอกสาวตั๊กบงกชเบญจรงคกุลก็ได้อัปเดตภาพล่าสุดให้ได้ชมป่าใหญ่ที่ทำกับสามีเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลพร้อมบอกเล่าว่าปีนี้ไร่เขียวมาก #ฝนมาไม้เขียว #เขียวมากจ้ะแม่ #ตั๊กบอกคุณบุญชัยว่าถ้าเราจะซื้อคอนโดแพงๆเพื่อเก็บไว้เป็นสมบัติในอนาคตเราเอาเงินมาสร้างป่ากันเถอะเพราะเราต้องให้ธรรมชาติดูแลจิตใจและร่างกายของเราด้วยเราต้องพึ่งพาธรรมชาติเพื่อความสุขที่แท้จริงธุรกิจที่ทำแล้วได้เงินและหรูหราเป็นแค่การให้กับมนุษย์เท่านั้นถึงแม้จะมีการจัดงานหรูหราเพื่อเอาเงินไปช่วยป่าไม้หรือสัตว์ก็ตามการเกิดเป็นมนุษย์ของตั๊กพออายุพาจิตสำนึกโตขึ้นการลุกขึ้นจากที่นอนคือทำเพื่อคนอื่นให้มากที่สุดชีวิตสั้นเกินจะทำอะไรที่ไม่ชอบแต่ชีวิตก็สั้นเกินจะทำอะไรที่ชอบมากเกินไปตั๊กจึงคิดว่าตั๊กควรทำอะไรที่ไม่ชอบแต่ถูกต้องและให้ประโยชน์กับโลกใบนี้หรือพื้นที่เล็กๆนี้หรือบางเรื่องที่อาจจะขัดใจตัวเองแต่ให้ความสบายใจกับส่วนรวมให้สัตว์ป่ามีที่อยู่ให้ต้นไม้มีที่โตในทุกที่เพื่อสร้างอากาศสร้างความสุขและให้อะไรที่ไม่ใช่เรื่องไร้สาระแต่ให้แล้วเกิดผลส่วนรวม เราก็คงทำได้เท่าที่จะทำได้เหมือนกันความสุขของเราสองคนที่คิดเหมือนกันบุญชัยบงกชตั๊กไม่ได้โพสต์เพื่อจะมาชื่นชมตั๊กนะตั๊กแค่อยากให้ข้อความนี้ไปถึงผู้ที่ชอบระเบิดภูเขาหรืออนุมัติ #ไร่เบญจรงคกุล #แลนด์อาร์ตแปลงปลูกป่าเกษตรนิเวศ #การหาเงินเพื่อมาดูแลป่าในระยะยาว